อยากลงโพลลงไหม
ลงจิ๊กเอ้ยลงนั่นเนี่ย จิ๊กซอว์
มีคนกลัวโพล
แกไม่ชอบ รู้จักที่สูงที่ต่ำซะบ้าง
เปิดซ้ำอย่างนี้แหละไอ้สัตว์ จนกว่าจะเล่นเก่ง
<laughs> พลังไม่มาใช่ไหมถ้าพลังมา
ไอ อาร์ต อาร์ตแล้ววันนี้พ่อไม่นั่งอ่ะนะ
ว่า ฝนมันตกไม่มีใครออกไป
อ๋อ
มันไกลจังวะพันเกิด
วันนี้กูไม่ได้ไปเรียนสครูครับสครูไอ้หนุ่มลงสครูที่เหลือลงจิ๊กซอว์
อ้าวเน็ตหลุดเฉย
เป็นเน็ตเป็นเน็ต
ทำไมช่วงนี้ไอ้หนุ่มมันเป็นใหญ่วะ
ใหญ่ใหญ่ต่อหน้าเพื่อนเลยไม่รู้หรอ
เอ๊ะ
มันมันมันเป็นสูตร
เนี่ยเอาไปรู้ โอ้โคตรเท่
แม็กดำเหลือมา
อะเข้าไอโฟจัดได้ปืนเชี่ยนี่เข้ามาในแมปได้ไงเนี่ย
นะ
ปืนเลย
กิจกรรม พื้นที่กาดที่สุดในเกม
เออ
เออปืนที่กาดที่สุดในลูกในลูกเขียว
ดีชิบหายเลย
อ๋อไอ้ปืนใหม่อ่ะ
อืม คน
มันก็ยิงเอเคอยู่แล้วอ่ะ เมื่อกี้ผมก็เจอ
มีอยู่มีอยู่
คน
มันเพิ่งมี
Watch out!
คนคนคนหน่อยต้นไม้
ตรงไหน
เอาน้องอีก เอากูนอนไม่ติด
เอ้าตรงไหนเนาะ
ผู้สาววะผู้สาววะ
เอากูผิด
เอาแม่งเลยน็อกน็อกกี่ตัวแล้วเนี่ย
สาม เดี๋ยวบนเขาเดี๋ยวบนเขา
กูเห็น มันเขาตรงเนี้ย
เฮ้ยไม่ ไม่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 
Watch out!
มันชุบแล้วเหลือตัวน็อกตัวเดียว นี่หน่อยต้นไม้
Watch out!
เฮ้ยกูยิงตัวน็อกนี่หว่า
โหยเฮ้ยเฮ้ย
Watch out!
ชุบแล้วตรงเนี้ย
เออใช่ใช่ กูบอกไง
<sighs>
กูมายิง
Watch out!
ฝั่งนี้เยอะนะ
โอ้
ไม่เสียงบั๊ก
เจไอเจไอขึ้นรถขึ้นรถไปชุบกันลูก
เหมือนยิงบอทเลย
ไปไปเหลือเล่นเอง
รถอยู่ไหน ไม่มีรถวะ
รถรถอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่จอจออยู่ให้
มึงเป็น บักได้ไงวะกูยิงอย่างเยอะ
โอ้ยจัวสโมกก็ เหี้ย
Don't give up. Your teammates need
เนี่ยข้างหน้าเลย
ใช่ ที่ซื้อแน่เลย เออกูตกใจไปที
โอ้ยเหี้ย เออ
<laughs> กูใจหายเวบ มีรถจอด
เฮ้ยตัว
เฮ้ยมีรถเฮ้ยมีรถจอด รถจอดจอดนะ
Head toward this point.
ตรงนี้ไม่ work
อยู่ตรงไหนดูดิ
อยู่ตรงไหนนั่น
เออ
อย่าจอด
จอดตรงนี้ได้
ตรงนี้นะ
เล่นตรงนี้
ตรงไหนยิงกูมาวะ
เชียแหลก
มันขึ้นไปยัง
บ้านนั่นน่ะบ้าน
เอ้ยก็มันมีเพื่อนอยู่ข้างบนนะ
โอ้ยสแนป
เอ้าไอ้เฮียพี่ตรงนี้
ด้วย
นุ่มใจเย็นนุ่มใจเย็นพวกไปเติมพวกไปเติม
เฮียไม่มียา
หมดตี้
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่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 
Watch out!
เอาไม่หมดอ่ะ พี่ออม
มันชุบ
เอา
เฮียมันชุบหมดเลย
เห็นเห็นเห็นแป๊บนึงนะ
ไม่มียา มีแต่ยาพันโง่
ไม่มีระเบิดเลยวะ คานคานคานไปหาคนที่ชุบได้
ข้ามมาข้ามมาข้ามมา
เอาไอ้เฮีย นี่ไอ้เฮียหัวเครื่อง ไว้
มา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 หลบได้ป่ะหลบได้ป่ะ
ก็ตาย ได้ได้ได้
ผมหลบได้ เอา
ขอยาหน่อยขอยาหน่อยขอยาหน่อยมียาไหม
อ่ะ
เอา
มีแค่เนี้ย
เอาเพิ่งเกิดเหมือนกันด้วยว่ะเอาไปเลยเอาไปเลย ลืมไปเพิ่งเกิดเหมือนกัน
อย่ามองที่ผมผมไม่มีนะผมหมดไปเมื่อกี้นี้เฮ้ยพี่อย่าลืมมีคนหนึ่งนะที่น็อก
เอา ลืมเกือบแล้วจะไปชุบเพื่อน
มันออกไว้เฮียแม่ง
ไอ้เหี้ยมึงหนีทำไมวะ หนีไปชุบเพื่อนอีก
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เปิดไปไกลนะ จูไกลกู
พี่ ไม่มันอยู่แถวนี้
ยังอยู่บนหลังคาอยู่ เนี่ย
Marked a location.
ไอ้ฟิวฟิวเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้อยู่บนนี้โดดไปหลังโดนหลังโฟกหน้ามึง
นี่ไงมันอยู่ อ้าว ไอ้เหี้ยตัวใหญ่บอกเอฟเลย
อยู่เนี้ย
หน้ากู
กี่ตัว
เออ ตัวเดียว
ไหนวะ
อยู่ไหน
ว่าง ว่าง
ตายเซ่
สวัสดีขนม
ตีแรกที่เรายิงเปล่าวะ
ว้าวตายไปสิ
อุ้ยเฮียกูตกใจหมดไอ้สัตว์นี่
ใช่พี่ก็ตกใจแบบผม เนี่ยตรงผมเนี่ย
Watch out!
หึ ทำไมเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
เออ
มันเพิ่งมา
อันนี้มันคุณตี้ จำได้ไหมให้ชื่อนี้ อย่างง้างเน็ต
ชิบหายแล้วมันไปหาพี่เบอร์สี่แล้ว
ห้องน้ำนี้ก่อน
Marked a location.
แล้วพอกินตัวข้างน้ำ
ไอ้เหี้ยเต็มโลก
อ้าวแล้วผมไม่ได้เกิดแล้วเหรอ
เวลาหมด ขอขอเข้ามาขอเข้ามา
เอาเอาก่อนเอาก่อนไอ้หนุ่ม
ไม่ไม่กูชุบได้
โยงใต้โยงใต้โยงใต้
ควาย แล้วดูวง
โอ้ยหนุ่มหักขวาหน่อยลูกเอ้ย
หักขวาไปไหนละหักซ้าย
เอ้ยซ้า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 ย ลนลน
บีโอ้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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามี
ยิง เฮ้ยน่าจะหัดเล่นว่ะเฮ้ยหลุมนี้ได้
เฮ้ย โอ้โหไอ้เชี่ยนี่แหละไอ้เชี่ยนี่แหละที่หนีเรามา
หลุมนี้ได้หลุมนี้ได้อยู่แป๊บเอามัน
พี่ไม่ห่วงหลังอะไรเงี้ยวะ
เออ ถ้ามันไม่วิ่งมาทางนี้ก็ได้ โอ้เก็บแดงไปเลยกุด
ไอ้สัตว์แม่งมันไม่เดินไปแค่ถ้าเดินอีกหน่อยนะโดน
ขึ้นรถ เอา
เอาแม่งเลย
กูแทงให้
แต่ยากูแม่งยายังไม่เต็มเลยวะ
เออกูใส่มันก่อนเลย เอา
โอ้ยไปสั่นเฉยเลยกู
เอากูไปเก็บอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหลุมนี้ได้อยู่นะเว้ย
เออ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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ขวามาไว้สัตว์
นอน โห ข้างบนโล่ง
วงหัก
มากโล่งมากโฟก
Watch out!
เอ้ยกูเจอแล้วไอ้เชี่ยวมันบอกแล้วมันบอกแล้ว
ประบนเห็นมันอะ
ไอ้นุ่มไอ้นุ่มลงไอ้นุ่มลง
หันมานี่ไม่ทางสว่างเลย เฮดช็อต ไอ้ตายวงหนึ่งว่ะไอ้ตายวงสองไปแล้ว
เฮ้ยมาหลัง
Watch out!
ไหนวะ
ปุ๊ดปิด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 
โหมุมนี้ไม่แบบ
ระเบิดอ่ะกูบอกเลยระเบิดลูกเดียวอ่ะ
ไม่วงเข้านู่นเหรอ คานตรงนี้เข้าวงไหม
Marked a location.
ลอง
ขับรถเข้าวงไปดิปาสโมกอะ
มึงว่ามึงว่าสุดยอดรีเฟกไหววะ
ไหวแล้วเฮียหลายทางหรือเปล่า
ขวาก็สโมก นี่ วงเราไปก่อน เอามาไว้นี่เอามาไว้นี่เอามาไว้นี่ ยังไม่เข้าวงเลย
เออนิ่งไว้ โอ้โหไอ้แค่ลง
มาดู
ไปเลย
แมปมันทำไมมันโล่งจังวะข้างหน้า
ก็อยู่ มันอยู่นอกวงปะดักก่อนได้มันไม่น่ามีรถ
ใช่ใช่
ขวาขวาเดินอยู่ตัวเดียว
ขวาก็มี
Watch out!
ขวาเดินอยู่ตัวเดียวเอาเลย
หลุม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 มีสองตัวมีสองตัวตรง
ไอ้หนุ่มเอาเลย
นี้ตัวหนึ่งหลังมา
Watch out!
มันจอดหลุมเรามันจอดหลุมเราตัวนึง เนี่ยตัวที่กูเห็นบอกว่าเนี่ย
ไม่ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยบนเขายิง อ๋อมันยิงนั่น
ได้หลุมได้หลุมกูได้หลุมกูได้หลุม
มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา
โหหลุมไม่ช่วยเฮียอะไรตรงเนี้ย
จริงดิ
เฮ้ย สวย
เฮ้ยกูวะ
ซ้ายวิ่งซ้าย
เฮ้ยเอาเอาวง
เจ็บมันอะ
ตายวงว่าตายวงตายวงเล่า นอกวง
ล็อกมือ
ตัวเดียวเหรอตัวนี้
Watch out!
บอกหน้าเรา
ไปขอดึงยาว
ไม่ได้ตึงนะพวกที่ตายอ่ะ
ไอ้ซ่า
เดี๋ยวดิ
ตัวเดียวกับพี่เกมได้ไอ้หนุ่ม
ตัวเดียวที่ไหนแล้วสามตัว หน้าเราเนี่ย เก็บกูไม่ออกซ้ายมาตัวหนึ่งเนี่ย ว่าเราออกซ้ายไปไหม
เอาเข้าวงอ่ะเราเอาเข้าวง
ไม่ตึงเท่าไหร่เลยครับ
จะปืนไว้กูว่าซ้ายมี
เฮ้ยข้างหน้ามีรถได้ไงอ่ะ
เหี้ยวิชางูมาเนี่ย
ไอตัวที่มึงยิงครั้งแรกอ่ะครั้งแรกกูไม่กูเห็นเป็นตัวดำอะ
เหี้ยกูเจอวิชางูแน่
หลังต้นไม้
เอาน็อกหลังต้นไม้น็อก
สวย
นิ่งจังวะ ใส่เลเซอร์ยังนิ่งอ่ะ
ไหนวะ เจอละ
ควายโอ้โทษโทษโทษ
ไปต้นไม้ฝั่งกู
Watch out!
ขวาใช่ไหมตัวสุดท้าย
พิมพ์ชนก
เออ กี่ตัวเนี่ย
ตัวเดียว โดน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 เอ้ยมาดิ
ควายไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงเลยโง่
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.